เป็รับความสําเร็จคืออยากรวยค่ะเป็นเด็กที่ยากจนตอนห,าห้าขวบไฟไม่บ้านคุณพ่อคุณแม่ทําอาชีพการเกษตรเป็นหนี้ติดหนี้อายุ15ปีค่ะมาทํางานโรงงานค่าแรง150บาททำมา16ปีก็ยังห่างไกลกับคําว่ารวยจะมีอาชีพไหนที่มาตอบโจทย์ให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้เมันมีแพลตฟอร์มออนไลน์่ะของคนไทยแบบนี้ด้วยเหรอตุอ่น หลักพันก็เริ่มพ้นได้ไดใช่ค่ะผลคุณหลักพันแต่มีรายได้ไดหลักล้านค่ะไม่น่าเชื่อนะคะว่าในระยะ1หนึ่งปีเราสามารถที่จะช่วย7,000คนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้1ปีรับไปแล้วแบบงงมากๆเลยค่ะ10ล้านบาท นี่น,นีขอต้อนรับเข้าสู่กล้องสตอร,รี่ครับวันนี้ครับวันนี้ EP นี้ท้าทายมากๆเลยนะครับเพราะหลายๆคนถามผมว่าอินดีมคืออะไรวันนี้ฮะ เจอสมาชิกท่านหนึ่งของเรามาหน้าที่ม็นระโยน์สําหรับใครหลายๆคนซึ่งตอนนี้นะฮะอาจจะพบกับปัญหาของการติดหนี้ตกงานมีัาหาที่ควรเลื่อนอยากมีรายได้ที่2รายได้ที่3แต่ไม่รู้ว่าจะทําอย่างไรครูไก่สวัสดีนะครับสวัสดีค่ะพี่กองค่ะขอบคุณมากคุณสาเดินทางมาหาเราจากจังหวัดเลยค่ะใช่ค่ะแต่ตอนนี้มาทําอินดีมเต็มตัวค่ะเต็มตัวเลยค่ะครูไก่ครับเหตุผลได้ครูไก่ถึงมาทําธุรกิจออนไลน์ครับ กระแสออนไลน์ปัจจุบันค่ะมันฟีเบอร์มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ปัจจุบันนะคะที่ไม่ทําออนไลน์จะค่อยๆค่คะล่มสลายช่วงนี้ก็ดีค่ะโควิดมีผลกับการใช้ชีวิตของตัวเรา นะคะแล้วก็แพลตฟอร์มที่เราใช้อยู่แล้วเราควรที่จะนำสื่อโซเชียลตรงนี้มาสร้างไรายได้ให้กับตัวเราได้แล้วก่อนที่จะมาทำอินดีมก่อนทำธุรกิจออนไลน์คุณไก่ทำอะไรมาบ้างครับก็อดีตเลยนะคะเป็นเด็กที่ยากจนถึงขั้นมากเลยที่บ้านนะคะตอนห้าขวบไฟไม่บ้านนะคะมีพี่น้องด้วยกันก็5คนไม่มีบ้านจะอยู่เสื้อผ้าก็มือสองคุณพ่อคุณแม่ ก็ทําอาชีพการเกษตรเป็นหนีตหน้ติดหนี้ติดหนี้ก็คือในหัวเราค่ะมันรู้สึกว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทําอยู่เนี่ยมันไม่สามารถทําให้เรารวยได้เลยเลยคิดว่าเราต้องรวยให้ได้ถ้าอยู่ที่บ้านเนี้ยก็ต้องไปทําอาชีพเหมือนคุณพ่อคุณแม่เลยขอมาทํางานที่กรุงเทพได้ไหมอายุ15ปีค่ะมาทํางานโรงงานค่าแรงก็อยู่ที่150าบาททางานไปเก็บเงินแล้วก็เรียนหนังสือนะคะจนจบปตีค่ะแล้วก็มาได้ทํางานที่เราคิดว่าเอ้ยเราจบแล้วอะ เราน่าจะรวยได้นะแต่ทํามา16ปีค่ะก็ยังห่างไกลค่ะกับคํำว่ารวยเลยบองว่า จะมีอาชีพไหนไหมอะที่หลังเรื่องงานสามารถที่มาตอบโจทย์ให้เรานะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้เป็นอาชีพที่2ใช่ค่ะอาชีพที่ั่นเองก็ได้นะมาศึกษาในช่องทางออนไลน์ว่ามีนะคะอาชีพอะไรทํไในบ้างก็เข้ามานะคะศึกษาในบริษัทอินดีมตรงนี้แหละนะคะว่าอมันมีแพลตฟอร์มออนไลน์ของคนไทยแบบนี้ด้วยเหรอนะคะมันเป็นอะไรที่น่าสนใจศึกษาข้อมูลอยู่ก็ตัดสินใจทันทีเลยค่ะว่าอ้ยมันคือสิ่งที่เราตามหาก็ ทำา1ปีตอนนี้รับไปแล้วค่ะแบบงงมากมากเลยค่ะ10ล้านบาทกีบบาทนะครับ10ล้านบาท10สิบล้านบาทนะฮะคิจสุด้ครังนะครับอินดีมแพลตฟอร์มคนไทยค่ะฟูกก่สร้างรายได้10ล้านบาทค่ะหลายคนอาจจะไม่เชื่อนะหลายคนอาจจะบอกว่าทําปีเดียวได้10ล้านจริงหรือเปล่าหลอกหรือเปลามีสูตรได้หรือไม่จริงค่ะปัจจุบันนี้นะคะก็ทิ้งงานปราซานะคะมาทาอินดีมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เด้วยการที่เราทําไปแล้วเจอปัญหา นะคะเราก็ไม่ได้ออยอมแพ้ในปัญหาแบบนี้ค่ะมันก็เลยสามารถที่จะต่อยอดนะคะไปแบบสูง10ล้านได้อินดีมนะคะเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยที่แตกต่างนะคะซึ่งหล,หลายๆคนนะคะอาจจะเป็นแม่บ้านก็ดีนะค,ะคนทํางาน,นประจำก็ดีหรือนะคะนักธุรก,กิจที่มีธุรก,กิจเป็นของตัวเองกายชื่อว่าในปัจจุบันนะ อาชีพเดียวไม่ได้เพียงพออีกต่อไปนะคะโดยเฉพาะคนที่ทํางานประจำเลยค่ะนะคะ,อ,ะ,คะอย่างเพื่อนเลยอะคะ่ะถูกลดเงินเดือน20-50%เพิ่มเพอนะคะก็มีคนแบบว่าถูกซ่องขาวไปด้วยะคะ่ะเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆเลยการที่เรามีกระเป๋าเดียวแล้วต้องลงทุนกี่บาทต้องมีความรู้อะไรบ้าง เริ่มต้นเพียงหลักพันเท่านั้นในเรื่องของการเรียนรู้ตรงนี้ค่ะเราจะมีระบบกของนะคะส่วนกลางของบริษัทนะคะแล้วก็ในส่วนของไก่เองนะคะที่จากประสบการณ์ในการทํากรตตานออนไลน์ตรงนี้แล้วก็คนที่สามารถสร้างรายได้หยันเจ็ดหลักอนะคะ่ะตรงนี้จะมาช่วยสองในการทํเาเริ่มต้นตรงนี้อนะคะ่ะสอ้โมาชิ้นปรกคนเราได้ไปสี่นะสิบล้านใช่ค่ะสี่สิบล้านแบบรู้สึกว่ามันเป็นธุรกิจอะไรที่ คืออันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วถ้าผมไม่ได้เห็นกระตาหรือไม่ได้รับรู้เรื่องราวตอนแรกผมไม่เชื่อนะหลังอ๋อทุกิจนี้มันสามารถเปิดโอกาสให้คนอย่างไม่มีข้อจํากัดจริงๆถ้าหมายความว่าจริงๆแล้วเราลงทุนหลักพันก็เริ่ม้นได้ใช่ค่ะลงทุนหลักพันแต่มีรายได้หนักการและครูไก่มีทีมงานอยู่กี่ประเทศครับตอนนี้ก็หนึ่งปีค่ะ60กว่าประเทศแล้วหนึ่งปี60ประเทศแล้วใช่ค่ะในเส้นทางของไก่เองนะคะก็เป็นอะไรที่ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าในระยะหนึ่งปีเราสามารถที่จะช่วย7 0 0 0คนตรงนี้ค่ะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ในทีมงานของกายเองนะคะหลายคนค่ะที่ปัจจุบันยังไม่เจอหน้ากันนะรับรายได้หลักล้านไปแล้วพอมันมีออนไลน์ปุ๊บแปนวมายาว่าธุรกิจออนไลน์แบบอินดียสามารถมีสมาชิกอยู่ต่างประเทศก็ได้ใช่ค่ะเขาใช้ช่องทางอะไรคะว่าหลังเลิกง,งานเข้ามาศึกษาแล้วก็มีทีมงานที่อยู่ในประเทศไทยคนหนึ่งค่ะ30ล้านค่ะ ที่ล้มจากธุรกิจเคยมีรายได้10ล้านค่ะจากเปิดธุรกิจแบบ1 0สาขาแต่กลายเป็นว่าเซ็งติดลบแบบนี้ค่ะเลยคิดว่าเราจะไปลงทุนอะไรอ่ะที่สามารถที่มีนะกํำไรมาใช้หนี้30ล้านพอมาเจออินดีมตรงนี้ค่ะเขามองว่าใช่เลยอ่ะมันสิ่งที่เขาตามหาเลยมาขอบคุณด้วยค่ะว่าขอบคุณนะผมตามหามา3เดือนแล้วว่ามันมีธุรกิจแบบนี้เดเหรอที่สามารถทําให้ผมแบบว่านอนหลับได้แบบนี้ค่ะไม่ได้หลอกก็ใช่ ไม่ได้หลอกเพื่อนๆใช่เดินไปไม่ได้หลอกค่ะอันนี้จริงใช่ไหมเดี๋ยวเขาบอว่าผมโฆษณาหลอกหรือเปล่าอันนี้เรื่องจริงค่ะก็มีหลักฐานก็ไปคุยกับกูไก่ได้ค่ะหลักฐานนะคะทักมาคุยได้นะคะอันนี้ถามกูไก่ครับอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของกูไก่เพราะว่าหลายคนอาจจะทําได้หลายคนทําไม่ได้พอทําไม่ได้ก็จะบอกว่าหลอกหรือเปล่าเพ้อฝันหรือเปล่าหายฟันหรือเปล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าและเลคือความสําเร็จที่กูไก่มีในฐาะที่คนอื่นทำไม่ได้ แค่เความสาเร็จวันนี้ค่ะเรามีเป้าหมายนะคะอย่างส่วนตัวไก่เองค่ะคืออยากรวยค่ะตั้งต้นอยากอยากรวยแบบเนี้ยเราเลยรู้สึกว่าเราต้องทนต่อสู้ให้ได้กับสิ่งที่เราเจอเราเจออะไรเราก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะในส่วนของออนไลน์ค่ะก็จะมีคอร์สเยอะแยะมากมายมาปรับใช้ในธุรกิจเจอการปรับเปลี่ยนของแพลตฟอร์มที่เราใช้อยู่แบบเนี้ยค่ะเราก็ไปเรียนเพิ่มเติมเรียนเพิ่มเติม,ตมแบบนี<ะ>้เรื่อยๆรืเลยควาว่ารวยในมุมมองของ ดดคำว่ารวยนะคะหลายๆคนอาจจะให้นิยามคำว่ารวยที่แตกต่างกัน1ล้านก็รวยแล้วนะคะสิล้านก็รวยแล้วนะคะส่วนตัวข่ยมองว่า มันต้องร้อยล้านนะคะเพราะว่าอยาามาออกายการกันยินดียินดีใช่ค่ะมันต้องร้อยล้านค่ะายหลายคนอาจจะบอกว่าหนึ่งล้านอ่ะก็โอเคแล้วแต่เรามองว่าวันนี้ชีวิตเรามันก็แค่โอเคค่ะแต่ส่วนตัวเราถ้ามีมากกว่านี้เราสามารถจะไปช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะความรู้ด้านออนไลน์ตัวนี้คนที่ไม่รู้อ่ะได้เข้ามาเรียนรู้แล้วสามารถที่จะมีธุรกิจของตัวเองค่ะไปต่อยอดได้แบบนี้นะคะคือจริงๆนะครับก็คือว่ามาบอกในรายการเราเลยก็คือตั้งเป้าหมายคือจะไปร้อยล้าน ค่ะใช่ค่ะตอนน้ไดงมาแล้ว10บล้านค่ะขาดอีก90ค่ะฮะขอเป็นกําลังใจให้เพราะสําสำคัญที่สุดเลยคืออย่ากลัวอย่าอายอย่าดูถูกตัวเองว่าเราจะไม่สามารถตั้งเป้าหมายได้ตั้งเป้าหมายและเดินทางไปให้ถึงอันนี้ก็โอกาสสาเร็จคือสำคัญสุดคือต้องมีจุดหมายปลายทางเราเดินทางไปพอท่านถามในฐานะครูไก่เป็นตัวแทนของคนทําออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วเนี่ยการจะทาออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จเราต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง เชื่อว่าไม่ว่าวันนี้เราจะจบหรือไม่จบอะไรก็แล้วแต่แต่มันเป็นความรู้ที่ใหม่เพียงค่ว่าวันนี้ค่ะเรามีใจที่อยากที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆไหมก็แค่ว่าเข้ามาศึกษาเท่านั้นเองก่เชื่อว่าทักษะค่ะทุกคนสามารถฝึกได้ไม่ว่าจะจบปสีนะหรือไม่จบหรืออาจจะจบด็อกเตอร์ก็ดีไก่เชื่อว่าเส้นทางตรงนี้ค่ะสิ่งที่เราจบมาไม่สามารถเอามาใช้ได้นะคะมันเป็นความรู้แบบเฉพาะนั่นเองแต่ตรงนี้ค่ะเราสามารถที่เข้ามาเรียนศึกษาได้ผมเชอหลายๆ,ๆคนนะ ายังไม่รู้ว่า จะจัดการชีวิตยังไงอาจจะไม่มั่นใจกับการที่เราจะมีอาชีพที่2หรือที่3<ม>อาจจะไม่มั่นใจในอินดีบอกเพื่อนๆหน่อยได้ไหมในส่วนของการที่จะเข้ามาศึกษาว่าเอ๊ะหลอกลวงหรือเปล่านะคะของจริงไหมในสิ่งที่ไก่มาแชร์ในวันนี้นะคะไก่มั่นใจได้เลยนะคะว่าสิ่งที่ไก่นะคะเดินทางมาสู่ทุกวันนี้นะคะ่ะมันเกิดจากประสบการณ์ที่เราเรียนรู้แล้วก็ทําได้นะคะแล้วก็ส่งต่อได้จริงๆก็ตอนนี้ท่านไหนนะคะที่สนใจนะะในการที่จะมีไรายได้กระเป๋าที่ 2, 3 4ทําทำงานประจำอยู่ก็ดีเจ้าของธุรกิจก็ดีแม่บ้านก็ดีช่องทางออนไลน์ตรงนี้เราเปิดให้มาเรียนรู้ศึกษาก่อนถ้ามาศึกษาแล้วมองว่ามันไม่ใช่แนวทางของเราก็ไม่เป็นไรก็แค่ว่าได้เรียนรู้นะ,ะคะเครื่องมือออนไลน์ของเราไปปรับใช้ได้ก็สํสำคัญคือเปิดโอกาสให้ตัวเองใช่ค่ะมีค่าใช้จ่ายไหมไม่มีค่ะไม่มั่นใจก็ยังไม่ต้องจ่ายใช่ค่ะเอาให้มั่นใจแล้วค่อยจ่ายใช่ค่ะอ๋อพอซื้อๆก็อชอบก็เดินต่อ<ช>ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรสําัญที่สุดคือขอให้เปิดโอกาสให้กับตัวเองใช่ค่ะ ก็ขอให้มีใจ ขอให้เปิดใจแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองใไม่ว่าจะทําธุรกิจอะไร<ช>ออนไลน์ที่ไหนหรืออะไรก็แล้วแต่สําคัญสุดขอให้มีใจที่สําคัญในการ<ช>เปิดโอกาสให้กับตัวเอง<ช>และนี่ <c oughs> ฮะคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะตอนนี้นะฮะเกี่ยวกับอินดีมนะครับชอบไม่ชอบไม่ว่าอะไรขอความคิดเห็นได้สําคัญที่สุดนะฮะขอให้ทุกคนเปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเองพอตอนนี้และโอกาสต,ต่อไปอาชีพที่2ธุรกิจที่3กิจการที่4เป็นสิ่งจำเป็นสําหรับพวกเราทุกๆคนฮะ,ะชอบสิ่งไหนก็ไปคน้นหาสิ่งนั้นฮะสำคัญที่สุดก็เหมือนที่ครูไก บอกคือเปิดโอกาสหาความรู้แล้วก็เปิดสิ่งใหม่ๆใ,ให้กับตัวเองครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคู่ไก่มา,มากๆเลยนะครับ <คะ S 1> <อ>ขอบคุณพีณ่ก<ร>้งเช็ดกันค่ะ,คะ